เดี๋ยวผมจะลองปิดม่านด้านหลังนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าใช้เวลาไป ประมาณเท่าไหร่ หรือว่ามันปิดยากปิดน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ โดย โดย โดยใช้มันจะมีแถบแม่เหล็กอยู่ครับ ที่ข้าง ข้างด้านบนนะครับ ผมจะ จะ จะเตรียมไว้แล้ว ติดไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แผ่นสีดำๆที่ท่านเห็นที่อยู่ขอบด้านบนนะครับ มันเป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับ แต่ว่ามัน มันบาง มันแรงดึงมันน้อยอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยต้องใช้ แม่เหล็กแรงสูงมาติด มาติดเป็นระยะระยะอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ เพราะว่าเพื่อจะเพิ่มแรงดึงของมัน แต่ว่าแต่ถ้าเราติดแม่เหล็กแรงสูงอย่างเดียวบางทีมันก็จะดูห่างๆไปทำให้ ขอบมัน มันไม่สนิทอะไรประมาณนี้ มันการจัดการอะไรมันจะเสียเวลานะ ถ้าว่าเรามาติดทีละก้อนทีละก้อนอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันจะรวดเร็วขึ้น แต่มันอาจจะมีหล่นบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยก็พอรับได้ครับ ส่วนผ้าม่านนะครับ เป็นผ้าม่านห้องอาบน้ำครับ ผ้าม่านที่อยู่ในห้องอาบน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าผมว่ามันมีการเคลือบสารอะไรบางอย่างอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้ มันดูเหมือนว่าน้ำเนี่ยมัน มันจะทะลุออกไปยากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเอามา มากั้นความเย็นมาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ความเย็นของเราเนี่ยมันอาจจะถ่ายเทออกไปข้างนอกได้น้อยกว่าอะไรประมาณนี้ กักเก็บความเย็นได้ ได้ น่าจะดีกว่าผ้า ผ้าม่านทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าสำหรับ ท่านใดที่อยากได้เป็น เป็น เป็นวัสดุอย่างอื่นก็ลองหาดูนะครับ ผมก็อาจจะคิดว่าของผมเวอร์ชันต่อไปผมอาจจะใช้เป็นพวก เรียกอะไรเป็นพลาสติกใสๆอะไรประมาณนี้ครับ หรือที่มัน มันเก็บง่ายนั่นง่าย เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ใช้แบบนี้ไปก่อน อ่า พอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าข้างล่างนี้จะเหลือเป็นม้วนกลมๆมาแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดให้มันเข้ารูปกับรถพอดี คือผมมาเท่าไหร่ผมก็ใช้เท่านั้นเลย แล้วข้างล่างนี่การที่เราม้วนๆไว้เป็นกลมๆอย่างเงี้ยมันก็มีน้ำหนักให้มันกดอยู่ ก็ถือว่าได้ ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วย อ่า คือเรื่องความสวยงามนี่ตรงนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ เพราะผมเน้นให้การใช้งานได้จริง แล้วก็สะดวกในการรื้อเข้ารื้อออกอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ แล้วก็วิธีนี้ผมมองว่าง่ายนะ ผมมองว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็นอกจากความง่ายแล้วคืออีก อีกหนึ่ง หนึ่งอย่างนะที่เป็น ข้อใหญ่ๆของผมเลยที่ว่าผมทำแบบเนี้ย คือว่าเรื่อง เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ เพราะว่ารถเราอยู่บนท้องถนนอะไรประมาณนี้ ผม จะไม่ออกแบบให้มันมาบังกระจกครับ คือต้อง ต้องมองกระจกได้ถนัดอะไรประมาณนี้ แต่มันก็มีทางออกนะ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องกระจกมองหลังเนี่ย อันนี้ขอคุยยาวๆนิดนึง ว่ามัน มันมีกล้องรุ่นที่ว่ามันเป็นกระ เอาไป ไปติดที่กระจก จอมันไปติดที่กระจกมองหลังอะไรประมาณนี้ แล้วมัน มันก็เห็นมุมมองด้านหลังนะ แต่ผมแค่ผมไม่คุ้นชินกับมันเอง อ่า ประกอบเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังรถนิดนึง เพราะว่า ให้ดูลักษณะของท่อ ท่อเดรนน้ำทิ้งอ่ะ ที่ว่าเนี่ยผมทำไว้ อืม มันจะมีข้อต่อ ข้อต่อตรงอ่ะ แล้วก็เวลาผมจะปิดฝาท้ายหรืออะไรเงี้ย ผมก็จะถอด ถอดออก ถอดข้อต่อตรงนี้ออก แล้วก็มีถาดรองน้ำอยู่ เป็นเนี่ย ใสๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยผมจะกล่องใสๆเนี่ยผมจะเปิดฝา แล้วก็จะรองน้ำที่มันค้างท่ออยู่เหลือๆ ไม่ให้หยด หยดใส่รถของเราครับ อ่า นี่ก็คือเนี่ยการถอดใส่ก็ง่ายๆครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จบละ เดี๋ยวมาดู มาดูผ้าว่าที่ขึงไว้ ดูจากด้านหลังว่ามันเป็นยังไง เนี่ยความตึงความอะไรก็พอใช้ได้นะ ผมรับได้แค่นี้ คือมันก็ ค่อนข้างที่จะนั่นอยู่นะ แต่เวลาผมใช้งานจริงๆ บางทีผมไม่ได้เปิดหมดเนี่ย ผมจะหุบไว้ลงในลักษณะอย่างเงี้ย เผื่อลมมาแรงๆ หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะไม่ไป ไป ไปตีผ้าน่ะ ให้มันนั่นมาก เพราะว่า มันจะได้กันลมไม่ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็คือผมเปิดลักษณะแบบนี้ ทดลองใช้งานแล้วการระบายความร้อนก็เพียงพออยู่ครับ ส่วนตรง ตรงประตูหน้าตรงนี้ครับ อันนี้ผมอยู่ในขั้นทดลองของผมนะครับ เพราะว่า ผมต้องการที่จะเติมออกซิเจนเข้าไปในรถ เนี่ยผมก็คิดตอนแรกนึกว่าจะติดพัดลมดูดอากาศตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมคิด คิดได้อย่างนี้ไปก่อน ทดลองโดยวิธีนี้นะ คือผมจะให้คอนเดนเซอร์แอร์เนี่ยดูด ดูด ดูดลมจากใน ใน ในเนี้ย ในห้องที่เราอยู่เนี่ย ภายในรถเนี่ย ไป ไปข้างนอก ก็ได้ ได้ประโยชน์สองอย่างนะ ที่ผมเห็นตอนนี้คือเอาไประบายความร้อนตัวคอนเดนเซอร์เอง ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น แล้วก็คือออกซิเจนที่ผ่านเข้ามาในรถเราเนี่ย ออกซิเจนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ทำให้เรา อยู่ข้างในเนี่ยแบบมีความรู้สึกว่ามันสบายอ่ะ มัน มันไม่อึดอัดไม่อะไรประมาณนี้ เรามีออกซิเจนเพียงพอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปด้วยภาพนี้นะครับ คือการมอนิเตอร์การกินกระแสไฟ แล้วก็อุณหภูมิที่แอร์ตัวนี้ทำได้นะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ